อ๋อมานั่งโศกเศร้ายังอยู่นี่ครูบา
โอ้ยโศกสองได้ เล่นตลกให้เมียฟังมันบ่ขำก็เลยบอกเลิกมัน
เอาแค่เมียบ่ขำมาซื้อก็บอกเลิกเขาพี่น้อง
บ่บอกเลิกได้เมียมันบ่ขำ แต่บักสู้ในตัวมันขำ
โอ้
โกมาก็เลยช่างวะศูนย์
มันก็เป็นตาสร้างอยู่ดอกคัน
หนาเพื่อนาย
เออเอา บ่ต้องโศกต้องเศร้าเดี๋ยวอีพาไปเบิ่งเพิ่นเลี้ยงแขเรารวยเป็นล้าน
ที่
อยู่แถวเมืองพ้น
ไปตัว
แถวแว้งน้อย ไป
ไป
อีพาพี่พาน้องเพิ่นไปเบิ่งน้ำ
ห่วยไปตัวล่ะ
ไป
เฮงได้เพิ่นรวย
แมน
อยากรวยคือเพิ่นวะ
แมน พาผู้สาวกลับมา
แปลงในอาจารย์
เอาไงดีลอยน้ำข้ามไม่ดีบ่
บ่บ่บ่ขี่รถไปรถ
ไปพี่น้องไปสิพาไปเบิ่งแขนะพี่น้องไป
ไปไป
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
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 ครับ
ครับ
ให้พี่นายกแนะนำตัวก่อนครับ
ครับ
ครับผมเอ่อปริญญาขวามาศครับ เอ่อปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลใหม่นาเพียงครับ อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นครับผม
ที่ไปที่มาของพี่ที่ได้มาเลี้ยงแขนี่เป็นยังไงมาครับ
เริ่มแรกก็เห็น เอ่อเกษตรกรนะครับรายหนึ่งเพิ่นเลี้ยงนะครับก็คิดว่า
ครับ
น่าจะเป็นอาชีพเสริมหรือช่องทางการทำธุรกิจ
ครับ
อีกช่องทางหนึ่งนะครับ
ครับ
ผมก็เลย ไปเบิ่งเอ่อวิธีการเลี้ยงแล้วก็ตลาด นะครับ
ครับ
ก่อนช่วงสิมีโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็
อืม
ครับ
ถือว่า ช่องทางที่เลี้ยงจระเข้เนี่ยก็ถือว่ายังไปได้ดีนะครับก็เลยลองลองได้มาเลี้ยงเบิ่ง
ครับ อืม เลี้ยงที่แรกๆเลี้ยงหลายบ่ครับ
ลงไปจำนวนพันตัวครับก็ตอนที่ผมออกมาลงเลี้ยงตอนแรกเนี่ยเป็นจระเข้ขนาดเล็กนะครับตั้งแต่แรกเกิดก็คือออกจากไข่ประมาณเจ็ดวัน
ครับ อืม ครับ
ไซส์ก็จะประมาณยี่สิบห้าเซน
ครับ
ครับพิธีกรครับฉากเสียงตายครับ
ครับ
มือนี้เบิ้ง
ไม่กัดเฮาวะนี่
เฮ้ย
ครับนะครับ
มันบ่กัดดอกขา
เอาไม่
มันกัดคอ เดี๋ยว โอ้นี่ครับ โอ้ เพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังเพิ่นว่าเฮ้ย ฉาก หวาดเสียวเนี่ยจังน้อยครับ ฉากนี้ มึงบ่มีไม้มึงจะแสดงอันหนึ่งเลย มันนี่สมมุติถ้า พี่น้องเพิ่นอยากเลี้ยงนำนี่ มันมีขั้นตอนนี้ยังที่ยุ่งยากบ่ครับ
ครับขั้นตอนการเลี้ยงจระเข้เนี่ยก็บ่ได้มีขั้นตอนยุ่งยากนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่า เกษตรกรผู้สนใจที่สิหันเขามาเลี้ยงจระเข้ก็คือ ต้องไปขออนุญาตจาก
อืม
กรมประมงนะครับ
ครับ
ครับ
ขออนุญาตเลี้ยงก่อนเพราะว่าจระเข้เป็นสัตว์คุ้มครองนะครับต้องได้รับอนุญาตจากกรมประมงก่อนในการ
อืม อืมครับ ครับ
ครับผม
ในการเลี้ยงนะครับ
ครับอืม
ค่าใบอนุญาตก็บ่แพงครับก็รู้สึกว่าถ้าจำบ่ผิดก็รู้สึกว่าห้าสิบบาทนี่ล่ะ
ห้าสิบบาท
อ๋อการเลี้ยงจระเข้นี่ครับมันเท่าไอ้ เลี้ยงไปทั้งตัวนี่เขาขายได้หมดว่า
ครับ จระเข้ต้องต้องแบ่งออกเป็น สองระยะนะครับเนาะ
ครับ
อ่าสองสองแบบสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงก็คือหนึ่ง จระเข้ตั้งแต่หนึ่งถึงสองปีนี่
อืม
นะครับเลี้ยง เอ่อก็คือเวลาขายเนี่ยก็คือขายกับเกษตรกรรายอื่นที่
ครับ
อืม
บ่อยากเลี้ยงตั้งแต่แรกเกิดนะ
อ่า
อืม
ครับเพราะมันความเสี่ยงในการตายก็สิมีบางคนเพิ่นอาจสิซื้อจระเข้ในระยะอ่าสองปีขึ้นไปปีหนึ่งถึงสองปี
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งยอมลงทุนซื้อตัวหนึ่งแพงขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับ
ครับแต่ชัวร์
ครับ
พอแรกแรกเกิดเนี่ยจระเข้ก็จะประมาณ ก่อนหน้านั้นนะครับช่วงที่ผมเลี้ยงคือตัวละ หนึ่งพัน บาท
ครับ
อืม
นะครับถ้าจระเข้หนึ่งถึงสองปีก็ราคาก็สิอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ก็คือคนที่เลี้ยงจระเข้หนึ่งถึงสองปีนี่ ก็คือเป็นจระเข้ที่ส่งต่อให้เกษตรกรรายอื่นนำไปเลี้ยงต่อ
อ๋อครับครับอืม
ส่วนจระเข้ตั้งแต่อายุตั้งแต่สามปีขึ้นไปหรือวัดรอบอกตั้งแต่หกสิบเซนขึ้นไปก็จะเป็นลักษณะคือจระเข้เลี้ยงเพื่อเอาหนัง
ครับ
เอาหนัง
นะครับเอาหนัง
อืม
ไปทำกระเป๋า
อืม
อืม
นะครับส่วนสำหรับคนที่ นิยมนำจระเข้ไปเป็นอาหารหรือเอาไปบริโภคนี่ก็
อืม
ได้ทุกระยะครับ
ครับอืม
อืมอ๋อ
นะครับได้ทุกระยะ
สามารถกินได้ทุกอ่า
ครับ
อายุเลย
ทุกอายุเลยครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าเอาหนังขึ้นไปก็คือตั้งแต่สามปีขึ้นไป
สามปีขึ้นไป
อ๋อถ้าเอาหนังต้องสามปีขึ้นไป
ครับ ครับ
อ๋อ
ถ้าสามปีขึ้นไปถึงถึงจะเป็นจระเข้ที่เลี้ยงเพื่อเอาหนัง
ครับ
อืม
นะครับ
อัตราการตายของจระเข้นี่ครับที่ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ครับ มันมันตายดูตายง่ายบ่
ครับ จระเข้ส่วนใหญ่เอ่อ บอกตรงๆคือจระเข้ส่วนใหญ่เขาจะไม่มีโรคนะครับ
อ๋อไม่มีโรค
อืม
ครับเขาจะไม่มีโรคสาเหตุการตายสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงจระเข้ส่วนใหญ่สาเหตุที่ตายคือจระเข้คือเขาจะเป็นสัตว์ที่ตกใจง่าย
ครับ
อืม
นะครับเวลาตกใจเนี่ยเขาจะเหยียบกัน
อ๋อ
อืม
อือหือ
ครับเขาจะขึ้นขี้กันเหยียบกันเทิ่นกันขึ้นตัวที่อยู่ข้างล่างสุดก็จะหนีก็จะออกไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อครับ ครับ ก็
นะครับก็จะทำให้เหยียบกันแล้วก็ตาย
ตาย
ตาย
นะครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าจระเข้ที่อยู่ในบ่อที่แบบแออัด สาเหตุการตายคือ เขาก็จะกัดกัน
ครับ
เหตุให้
อืม
แผลอักเสบและก็เสีย
อืม
อืม
ชีวิตนะครับแต่โดยธรรมชาติแล้วจระเข้เขาจะไม่มีโรคอะไรที่จะทำให้เขาตายได้นะครับ
อ๋อครับอืม
อืม
เขาจะส่วนใหญ่เขาจะไม่มีโรคติดต่อเราจะไม่มีวัคซีนไม่มี
ครับ
ครับ
อืม
ยาที่ยาปฏิชีวนะที่ลงไปในบ่อจระเข้เพื่อ
ฉีด
ฉีดให้กับจระเข้เพื่อรักษาโรคนะครับจริงๆจระเข้เขาไม่มี
อืม อืม
แล้วโดย
อืม
เท่าที่ศึกษานะครับเลือดเลือดของจระเข้เองเนี่ยเขามีฤทธิ์ในการยับยั้งและทำลายแบคทีเรียด้วยเรา
อ๋อ
อืม
สังเกตดูเวลาเขา กัดกันหรือเป็นแผลเนี่ย
อืม
ครับ
แผลเขาค่อนข้างที่จะหายเร็ว
อืม
อืม
นะครับ โดยการวิจัยแล้วก็เลือดจระเข้ก็เป็นยานะครับ
เป็น
ครับ
เป็นยารักษา
ยาครับครับ
ครับอืม
ครับ เป็นมีสรรพคุณทางยาด้วย
ครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ทำวิจัยเรื่องกับเลือดจระเข้ ไว้เยอะอยู่นะครับในงานวิจัยมีเยอะแยะนะครับ
ครับ อืม
อืม
แต่ที่สำคัญส่วนใหญ่เลือดจระเข้เขาบอกว่า สำหรับคนที่ทานประจำเนี่ยมันจะช่วยเรื่องการชะลอความแก่
ครับ
อืม
ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ทานนี่หมายถึงทานสดสด
เอ่อไม่ใช่ครับคือ
หรือว่าต้ม
แปรรูป
จะจะไปแปรรูปนะครับ
อ๋อ
อืม
ผ่านกรรมวิธีนะครับนำเลือดจระเข้ไป
ครับ ครับ
สกัดอืม
ฟิตไดให้แห้งสกัดให้แห้งแล้วก็
อ๋อ ครับ
นะครับก็มีกรรมวิธีในการทำ
อ๋
ครับ
นะครับ
อ
สำหรับเลือดจระเข้นี่สรรพคุณก็หนึ่งอ่ะช่วยรักษามะเร็งนะครับชะลอความแก่
อืมอืม
ครับ
ช่วยช่วยเพิ่มภูมิต้านทานในร่างกาย
อืม
อืม
ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ทานประจำเนี่ย รู้สึกว่าถ้าคนที่เป็นเบาหวานนะครับ
ครับ
อืม
จะช่วยให้เบาหวานลดลงแล้วก็เลือดจระเข้มีส่วนฤทธิ์นี่ส่วนยับยั้งเชื้อมะเร็งพร้อม
อืม
ครับ
อืม
ครับจะดีตรงนี้พวกโรคภูมิคุ้มกันบก
อืม ประโยชน์หลายเนาะ
ครับโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ
อืม
อืม
ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าสิ มีฟาร์มใหญ่ๆหลายฟาร์มในประเทศไทยนะครับกำลังเฮ็ดงานวิจัยของเลือดจระเข้แล้วก็นำผลิตภัณฑ์จากจระเข้ที่เป็นเลือดนะครับ
อืม อืม
มาขายนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็
อืม
นะครับหาข้อมูลได้ทาง YouTube หรือ Google ได้
แพงแพงวะครับเลือดเลือดจระเข้เลยครับ
คน ก็คือถามว่าแพงไหมผมผมว่าผู้สนใจสามารถจับต้องได้
ก็ก็ซื้อได้ โหลงมาเลยครับนี่
ยังไง
ที่กวน เออมันสวมเลยดิ โอ้โหพิธีกรนี่ครับเฮ้ย
สำหรับผู้หญิงที่ที่แบบว่า
ต้องซื้อ
รักสวยรักงามนะครับ
ครับ
อืม
กินแล้วก็ที่เรื่อง
อืม
ผิวพรรณ
ชะลอความแก่
อ่าครับ
อื
ผิวพรรณก็จะเต่งตึงก็
ม
โอ้ผู้หญิงมักเลย
ครับ
อืม
สำหรับผู้หญิงเนี่ยจะดีมากครับผู้หญิง
อืม
โอ้ซื้อไปตายแล้วให้กินหน้าไป
โอ้ยเราสิ จับเมียมาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเรา
ตาย
เออเออ
สี่สิบแล้วเราหน้าตาแล้วยังเด้งดึงอยู่
แล้วยังสวยอยู่
โอ้สี่สิบเลยครับ
นี่แฟนนายกยังสวยอยู่ครับผม
สี่สิบสี่สิบแล้วครับ
ผมคิดว่าว่าถึงสี่สิบเลยนะครับ
เออ
ครับเราสี่สิบแล้วนะครับ
โอ้นี่ครับ
แต่ผิวพรรณเรายังดีเพราะว่าเราก็
แมนนะ
กินเลือดจระเข้อยู่ประจำนะครับ
อืม
อืม
ก็ ร่องรอยการเหี่ยวย่นตามผิวหนังกะสี
อ๋อ
อืม
กะสีหน่อยลงกว่าปกติ
เสียดายคุณนายบ่ได้มาครับถ้าคุณได้มาดิได้เห็นตัวอย่างเลยเนาะโอ้สวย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 
ครับ ครับ ครับเราจะเห็นตัวอย่างมาเลือดจระเข้มีสรรพคุณนะครับ
เออ เออครับ
อืม
จริงๆแล้วก็ จระเข้จริงๆสามารถ ทานได้ทุกส่วนนะครับ
ครับ
อืม
ไม่มีหงทิ้งเลย
แต่ว่า เราไม่มีมึงทิ้งแต่ว่าจีนนี่ก็นิยมเอานิยม นิยมกินอุ้งตีนมัน
ครับ
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งมือหากินอุ้งตีนหมีมาได้แล้วก็เลยต้อง
<laughs> ตุ้งตีน
เอา
กิน
จะ
กินอุ้งตีนแขนอะไรแทน
แค่
เออ
แต่ช่วงนี้ก็ถือว่าก็ราคาเนื้อจระเข้ก็ค่อนข้างที่จะถูกลงนะครับใกล้เคียงกับราคาหมูราคาเนื้อวัว
อืม เนื้อ
อืม
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ
อืม
ครับ
จะหันมาทานเนื้อจระเข้นะครับ
ครับ
อืม
ก็เป็นโอกาสดีช่วงนี้ก็จระเข้กำลังราคาราคาถูก
ครับ อืม
นะครับถูกลงแล้วก็
อืม
ที่สำคัญเลยนะครับ คือหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่า จระเข้เนี่ยเนื้อเขาเนี่ยคือจะไม่มีกลิ่นสาบเลย
อืม
นะครับจะไม่มีกลิ่นของ
อืม ครับครับ
เหมือนเหมือนเนื้อไก่ที่จะมีกลิ่นไก่นะครับ
อืมครับ
เนื้อวัวก็จะมีกลิ่นของเนื้อวัวเนื้อปลาก็จะมีกลิ่นเนื้อปลานะแต่จระเข้เนี่ยเขาจะไม่มีกลิ่นสาบเลย
อืม
ผมสองคนการันตีเลยนะครับเพราะว่านายกเฮ็ดให้กินก้อนที่ที่มาบันทึกแล้วครับ
ครับ
โอ้แซ่บครับ
นี่นายกเฮ็ดให้กินแล้วครับสุดยอดครับ
ครับ ก็
อืม
อาหารก็ทำได้ทุกอย่างครับแม้กระทั่งลาบนะครับผัดชา
อืม
นะครับ ไปทำ
ทอด
เนื้อจระเข้ตุ๋นนะครับ
อืม
อืม
ชุบแป้งทอดนะครับ
อืม
หลายๆเมนูนะครับจระเข้เราสามารถทำได้ทุกเมนูแล้วก็ รสชาติเนื้อเนี่ยก็จะไม่เหมือนไก่นะครับแล้วก็จะไม่เหมือนหมู
ครับ อืม
มันจะเป็นกึ่งกลางระหว่างหมู
มันอยู่ตรงกลาง
กับไก่แล้วก็
เออปลาปลาเออ
แล้วก็ปลานะครับสามอย่าง และดีอย่างหนึ่งที่ที่ผมทานประจำนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเนื้อจระเข้จะไม่ค่อยติดฟัน
เคี้ยวง่าย
อืม
ครับเคี้ยวง่ายจะไม่ติดเนื้อนุ่ม
อืมอืมอืม
ละลายในปาก
ครับ
ละลายในปากนุ่มนะครับจะไม่ติดฟัน
อืม อืม
นะ
เอาซอยกันนะพี่น้องลองเบิ่งครับ
ครับ
เนื้อแขะบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
สุดยอด
แซ่บครับจังซั่นเดี๋ยวให้นายกละพายางเบิ่งครับว่าบรรยากาศของฟาร์มแล้วก็อ่าแขเฮาเพิ่นอยู่กันแบบใดอยู่จังได
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่นายกละพาเบิ่งครับไปตามมาครับ
มาครับเราตามมาดู
อ๋อครับ
อันนี้ก็เป็น
ดีกว่าครับ
เอ่อพาพี่น้องมาเบิ่งจระเข้ที่อยู่บ่อเดียวนะครับเนาะ
ครับ
บ่อเดียว บ่อเดียวนี่ก็สิอยู่บ่อละตัวนะครับเนาะ
พี่น้องเราเบิ่งไกลๆนะครับเนาะ
นี่ครับ
ตัวนี้ค่ะเป็นจระเข้ที่มีอายุประมาณ ห้าปีนะครับ ห้าจะเข้าหกปีน้ำหนักก็ที่อยู่ประมาณตัวนี้นะประมาณน้ำหนักน่าจะได้เป็นร้อยกิโลอยู่ครับ
อืม
เป็นจระเข้ที่ไม่หนักครับผม
ครับ
เอาเอาเนื้อไปเห็นหนังเลยเดี๋ยวนี้จระเข้ที่นี่จะเป็นจระเข้ที่เลี้ยงไปเอาหนังนะครับหรือผู้ที่สนใจจะเอาไปเลี้ยงต่อหรือจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็
อืม
ก็ได้ครับผม
นี่จะอยู่คือกันหมดเลยครับ นี่ครับ อยู่ล็อกละตัว
ครับล็อกละตัว
ผู้อยากได้แขวแขวมาเอานะครับเด้อ
เอาไปเฮ็ดอันใดครับ
เครื่องประดับ ของขังนี่ มางานออกเลยครับไผ่ฟรีงานออกค่าฝาก เอาไปของขังเอาไปของดีครับเด้อ
แต่ที่อยู่กันประมาณนี้นะครับนี่ทั้งสอง
ครับนี่ก็คือกันหมดครับ
ครับแต่ที่อยู่คนละตัวละตัวนะครับ
สองฝั่งครับ สองฝั่งแต่ว่าฝั่งนั้นก็มีอีกล็อกหนึ่งครับ
ระบบท่อนี่ต้องเฮ็ดจังใดนะครับในระบบท่อของเฮานี่
ระบบน้ำล้นเฮ็ดเป็นระบบน้ำล้นนะครับเนาะ
อืม
ท่อนี่ก็คือเวลาเรา เอ่อ
เปลี่ยนน้ำ
อ๋อสามารถเอียงได้
เวลาที่เอาน้ำออกเขาก็
อืม
ดึงออกนะครับเปิดน้ำออกนะครับเอาน้ำออก
อ๋อ
นี่สินะครับเนาะก็คือถ้าฝนตกนี่แห้งเนี่ยน้ำก็สิล้นออกเองนะครับ
ครับ อ๋อ
ก็สิล้นออกเอง ล้นออก
ครับ
ออกเองนะครับ
อืม
เราก็ตั้งไว้ตรง
เหมือนเขาระบายของได้ได้ตัวเลย
ครับ ครับระบายในตัวเวลาเราจะเวลาเขาสิเวลาเขาสิเอาน้ำเปลี่ยนน้ำในบ่อกะเขาก็เปิดออกนะครับเนาะเอานี้ออกเปิดออก
เออเจ๋ง ครับ อืม
อืม ครับ น้ำนี่
น้ำล้นเท่ากับ
เขาเปลี่ยนเดือนหนึ่งต่อจะเทียครับหรือยังไงครับ
ครับเปลี่ยนตามสภาพครับผมเปลี่ยนตามคันน้ำรู้สึกว่าน้ำเริ่มเน่าเริ่มเสียเปลี่ยน
อ๋อเอามาเบิ่งเลย
ครับมาเบิ่งเอาครับผม
เอาเบิ่งเอาเลย
สำหรับผู้ที่ดูแล
ครับ
เบิ่งนะครับ
สระไปก่อนนะครับ ข้างล่างนี่จะเป็นดินเข้มนะครับ ดินเอียบดินเข้ม
ครับ
แต่ว่าผมเจาะน้ำบาดาลตรงนี้กลายกลับกลายเป็นว่าเป็นน้ำจืดนะครับ สาเหตุที่จืดเนื่องจากว่า
อืม
ผมจะขุดสระนี่ไว้ก่อนนะครับขุดสระเอาน้ำธรรมชาติเข้าไปก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็เจาะน้ำบาดาลไปใกล้ๆ นะครับเขาก็จะใส่ระบบออสโมซิสระบบน้ำซึมผ่านใต้ดิน
อืม ครับ
ไปเจือจางความเข้มในดินนะครับ
อืม
พอสูบขึ้นมาน้ำมันกลายเป็นน้ำจืดทางที่เขาเจาะด้านอื่นหมองอื่นในหมู่บ้านผมนี่
อ๋อ เข้มหมด
เข้มหมดครับ มีของผมหมองเดียวที่เป็นน้ำจืด
อืม อืม
อ๋อนี่ครับเป็นภูมิปัญญาเลยครับนี่ครับ
ใช้ได้ภูมิปัญญานะครับภูมิปัญญานะครับถ้าบางได้เป็นน้ำก้อยนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเขาขุดสระไว้ไกลก่อนเราค่อยมาเจาะบัดนี้
ครับโอ้
เขาก็อาศัยอาศัยดินเป็นเครื่องกรองน้ำให้เขาอีกรอบนึงนะครับ
ครับอืม
มันจะกลายเป็นน้ำจืดนะครับ
ดีดีดี อ๋อนี่ครับพี่น้องเอาไปปรับใส่กับไปของของเด้อ
ไปปรับใส่เบิ่งครับอันนี้เป็นวิธีการที่ผมนำไปปรับใส่นะครับพ่อแม่พี่น้องเขาผู้ใดสนใจเทคนิคนี้ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะ
บ่อเดียวนี้นะครับให้ข้อมูลเกษตรกรนะครับผู้สนใจอยากเอาไปเลี้ยงนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ความกว้างของบ่อเนี่ยของผมเฮ็ดอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับความกว้างส่วนความยาวเนี่ยของผมอยู่ประมาณสองเมตรยี่สิบนะครับ
ครับ อืมครับ
แต่บางฟาร์มนะครับเพิ่นว่าเฮ็ดกว้างเกินไปก็บ่เป็นประโยชน์นะครับเพิ่นก็เฮ็ดแค่แปดสิบเซน
ครับ ครับ
นะครับความกว้างแปดสิบของผมเฮ็ดร้อยเซนติเมตร
อืม
นะครับบางฟาร์มมันเฮ็ดแค่แปดสิบ
ครับ
ผมก็เลยมองว่า มันคงจะแออัดจนเกินไปสำหรับตัวเขาคงจะอึดอัดอยู่แคบๆ
ครับอืม ครับ แม่นอยู่
สนใจนะครับอยากจะเข้ามาเยี่ยมชม จระเข้นะครับ
ครับ
ก็เชิญได้ที่ ฟาร์มจระเข้ปอปริญญานะครับ บ้านใหม่นาเพียงนะครับ
บ้านใหม่นา
อืม
ตำบลใหม่นาเพียงอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นของ
เพียง
ขอนแก่น
เรานะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ห้าครับ
ครับ
อีกครั้งนะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ห้าครับผม
ครับ โอเคครับที่มื้อนี้ก็พวกผมสองคนกับพี่นายก
ครับผม
ครับผม
สิขอลาไปก่อนครับ
ครับ
ครับ
เอาไว้ อี พี หน้าครับพวกผมดีพาพี่น้องไปฟาร์มใดไปเบิ่งอีหยังฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมนะครับ
ครับ
สำหรับช่องเป็นเก้า Channel กับรายการ
ตามหา
ฟาร์มจริง
จริง